สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับครูป้าดาว วันนี้จะพาทุกคนเล่นเกมค่ะ มาเล่นเกมแล้วร้องเพลงกันนะคะ ในทุกๆวันเราก็จะมีวันในสัปดาห์ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปกินอะไรกันด้วยค่ะ กินอะไรในแต่ละวันนะคะ ให้คิดเมนูเอาไว้เลยนะคะ เกมนี้ง่ายๆค่ะ กับบทเพลงโอโอวันจันทร์วันจันทร์ต้องกิน เราพยายามหาคำที่มันสัมผัสกับวันจันทร์นะคะ เพื่อที่เราจะได้ตอบ อันนี้เป็นเกมที่เราจะเล่นกันให้สนุกสนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสันทนาการ กิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมนำการเรียนการสอน กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่ไหนที่เราอยากจะร่วมเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อละลายพฤติกรรมหรือเพื่ออสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานค่ะเราก็จะคิดคำไว้เลยโดยบางทีเราเล่นเป็นกลุ่ม คนที่เป็นผู้นำเราก็จะโยนไปให้กลุ่มนั้นบ้าง กลุ่มกลุ่มนี้บ้างนะคะ โยนวันไหนไปในกลุ่มก็ต้องช่วยกันพยายามคิดหาคำตอบให้ทัน ถ้าผ่านไปสามวินาทีแล้วตอบไม่ได้ ทั้งกลุ่มก็ต้องยืนขึ้นโดนทำโทษในบทเพลงที่สนุกสนานกันต่อไปอีกนะคะ อย่างเช่น โอโอวันจันทร์วันจันทร์ต้องกินมักทันบักทันในภาษาอีสานคนจะใส่ภาษาอีสานหรือภาษาอะไรก็ได้ วันจันทร์ต้องกินมาดัน โอโอวันอังคาร วันอังคารต้องกินปลาวาน โอโอวันพุธ วันพุธต้องกินมังคุด โอโอวันพฤหัสพฤหัสต้องกินข้าวผัด โอโอวันศุกร์ วันศุกร์ต้องกินมังคุด โอโอวันเสาร์ วันเสาร์ต้องกินเกาเหลา โอโอวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ต้องกินลูกชิด โอโอวันไปเรื่อยๆเลยนะคะ นอกจากวันในสัปดาห์แล้วเรายังสามารถปรับใช้กับวันต่างๆ ที่เป็นโอกาสสำคัญสำคัญในชีวิตของเราอย่างเช่น โอโอวันเด็ก วันเด็กต้องกินสเต็ก โอโอวันครู วันครูต้องกินปลาทู โอโอวันแม่ วันแม่ต้องกิน กินอะไรดีอะกินบลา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 อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นถ้าเกิดว่าวันแม่เจอมาหาสระแอไม่ทันแล้วค่ะ ไปไม่ได้ต่อหนึ่งสองสามกลุ่มนั้นก็ต้องลุกขึ้นเพื่อโดนทำโทษทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเกมระดมสมองและช่วยกันคิดนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกทักษะภาษาด้วยนะคะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ คอมเมนต์ลงข้างล่างเลย ไปกินอะไรกันในวันต่างๆนะคะ วันสำคัญวันที่คุณอยากจะลง ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่าวันแต่ละวันนอกจากเพลงที่ครูดาวได้นำเสนอไปแล้วนั้น มีวันสำคัญที่เราอยากไปกินอะไรที่เป็นคำคล้องจองกันด้วยนะคะ ค่ะ ช่วยลงให้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครูป้าดาวด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ